สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Aniverse Channel คลิปนี้เราจะไม่พูดถึงเมนูอาหารของมุโคดะ แต่จะพาไปเจาะหนึ่งในดันเจียนโหดสุดที่ทำให้เลเวลของมุโคดะพุ่งแบบโกงๆ และยังเกี่ยวกับแผนลับของเหล่าทวยเทพโดยตรง นั่นคือเมืองและดันเจียน Aveling เมืองที่อยู่ได้เพราะดันเจียนใต้ดิน ดันเจียนที่ สองร้อย ปีไม่มีใครเคลียร์ได้ จนกระทั่งปาร์ตี้มุโคดะเดินทางมาถึง ถ้าพร้อมแล้วไปลงดันกันครับ ก่อนอื่นขอปูพื้นสั้นๆ Aveling ในเรื่องคือเมืองดันเจียนของอาณาจักรเดียวกับโดลันหรือโดลัน ทั้งเมืองหมุนรอบดันเจียนใหญ่ลูกเดียวใต้ดิน มีกิลด์นักผจญภัยขนาดใหญ่ มีร้านขายอาวุธ ไอเทมดันเจียน โรงแรม ร้านอาหาร นักผจญภัยจากทั่วประเทศเดินทางมาหาเลเวลและของดรอปกันที่นี่ Guild Master ของเมืองนี้ชื่อว่านาเดีย อดีตนักผจญภัย rank S ร่างสูงบึกบึน ฉายายักษ์สาว นิสัยตรงไปตรงมาไม่เล่นใหญ่แบบเออร์แลนด์ แต่ดุมาก และจริงจังเรื่องความปลอดภัยในดันเจียนสุดๆ พูดง่ายๆ Aveling คือเมืองที่อยู่แบบพึ่งดันทั้งดัน ถ้าดันปิดเมืองก็แทบปิดไปด้วย ดันเจียนของ Aveling มีจุดเด่นชัดๆ อยู่ สาม อย่าง หนึ่ง มี ยี่สิบเจ็ด ชั้น โครงสร้างแบบกำแพงหินใต้ดินคลาสสิก ไม่มีเปลี่ยนบรรยากาศเป็นป่าหรือทะเลทรายแบบดันอื่น สอง เป็นดันสาย Undead มีชั้น Undead หนักๆ ถึง สาม ชั้นใหญ่ โดยเฉพาะชั้น เก้า สิบแปด และชั้น ยี่สิบหก ที่มีบอส Lich สาม บอสสุดท้ายชั้น ยี่สิบเจ็ด คือ Hydra มอนสเตอร์งูยักษ์หมายหัว พิษรุนแรง ฟื้นตัวไว เป็นระดับภัยพิบัติที่เมืองธรรมดารับมือไม่ได้ เพราะแบบนี้ต่อให้มีนักผจญภัยเก่งแค่ไหน ดันนี้ก็ไม่เคยมีใครเคลียร์ได้เลยกว่า สองร้อย ปี คนที่ลงก็ลงไปเก็บของชั้นกลางๆ แล้วกลับ ไม่มีใครได้เห็นหน้าบอสจริงๆ จนกว่ามุโคดะจะมาถึง ก่อนมุโคดะจะมาถึง Aveling เหล่าเทพที่เกาะดูชีวิตเขาตลอด เริ่มคันปากอยากให้เลเวลมุโคดะอัพหนักๆ เหตุผลจริงๆ ไม่ได้เท่เลยครับ เพราะยิ่งมุโคดะเลเวลสูง ยิ่งเปิดฟีเจอร์ใหม่ๆ ให้เทพได้กินของจากเน็ตซูเปอร์มากขึ้น พวกเทพก็เลยวางแผนว่า เอางี้ ให้หมอนี่ไปลงดันที่มี undead เยอะๆ แล้วเราออกของโกงช่วย อีกแป๊บเดียวเลเวลก็เด้งแล้ว ของโกงที่ว่าคือ ตราศักดิ์สิทธิ์ของเทพ Holy Carven Seal เป็นตราที่สลักลงบนอาวุธหรือเกราะทำให้การโจมตีมีคุณสมบัติศักดิ์สิทธิ์ แรงขึ้นมากกับ undead และช่วยกันคำสาปบางส่วน เทพด้านอาวุธอย่างเฮเฟสตัส กับเทพสงครามคนอื่นรวมพลังกันทำให้มุโคดะโดยเฉพาะ ดังนั้น Aveling เลยกลายเป็นสนามฟาร์ม undead ที่เทพเตรียมไว้ให้มุโคดะ level up โดยตรง ไทม์ไลน์คือหลังเคลียร์ดันโดลัน แล้วไปกินซีฟู้ดเมืองท่าเบอร์เลอันเสร็จ มุโคดะเลยพาทีมเดินทางต่อมาที่เมือง Aveling ตอนลงดันทีมหลักมี มุโคดะ สายสนับสนุนและ buff จากอาหาร เฟล เทพหมาป่าระดับตำนาน ซุย สลามสายเวทที่โกงเกินคำว่าสลาม โดราจัง มังกรทารกสายจู่โจมเร็ว พิเศษคือเออร์แลนด์ guild master เมืองโดลัน ที่ได้กลิ่นคำว่ามังกรแรง ก็เห่าตัวเองตามมาถึง Aveling แล้วขอแจมลงดันในฐานะอดีตนักผจญภัย rank S ในดันยังมีตี้นักดาบเอลฟ์เฟโอโดราที่เป็นอีกทีมเก่งระดับประเทศทำให้เราได้เห็นว่าดันเจียนนี้เป็นเวทีที่รวมนักผจญภัยตัวท็อปของยุคอยู่เหมือนกัน ช่วงแรกเป็นมอนพื้นฐาน หนูยักษ์ค้างคาว กอบลิน โคบอลสำหรับตี้มุโคดะที่มีเฟลกับโดราจัง มันก็เหมือนเดินเล่นมากกว่า เน้นให้มุโคดะลองใช้ตราศักดิ์สิทธิ์ ปรับตัวกับดันมากกว่า ชั้น เก้า คือด่านทดสอบจริงจัง เต็มไปด้วย skeleton ซอมบี้ ปาร์ตี้อื่นจะต้องเหนื่อยกับ undead เพราะโดนโจมตีปกติไม่ค่อยสะเทือน แต่พอมุโคดะใช้ Holy Carven Seal damage ทุกคนกลายเป็นไม้กางเขนเดินได้ ฟันทีเดียว undead แทบล่มทั้งฝูง คืนนี้บนสวรรค์เลยกลายเป็นปาร์ตี้ดูดัน Aveling เทพทั้งหลายเปิดจอส่งตรงจากดันเจียน กินของในเน็ตซูเปอร์ไป หัวเราะไป ว่าแผนปั๊มเลเวลครั้งนี้โคตร work ช่วงกลางดันจะเริ่มแปลกขึ้น มีชั้นที่เต็มไปด้วยมดนักฆ่า หนอนยักษ์ drop เป็นวัสดุหายากเช่น เส้นไหม กรามมดไว้ตีอาวุธต่อไป มีชั้นที่กับดักเยอะเป็นพิเศษ ทั้งหลุม ลูกดอก พิษ แล้วพอถึงชั้น สิบแปด ก็กลับมาเจอทะเล undead รอบที่ สอง Skeleton Warrior ซอมบี้ระดับสูงเต็มพื้น สำหรับตี้อื่นคือนรก แต่สำหรับทีมที่ถือตราศักดิ์สิทธิ์ มันคือสวรรค์ของการเก็บเลเวล ในช่วงนี้มุโคดะยังได้ไอเทมน่าสนใจอย่าง มีดดูดเลือดไว้ทำอาหาร หรือใช้ประโยชน์อื่นในอนาคตอีกด้วย เล่มนิยายจะมีตอนสั้นเล่ามุมมองพิเศษของชั้น สิบเก้า ว่าโครงสร้างของดันเจียนถูกออกแบบยังไง พวกมอนบางตัวมองปาร์ตี้มุโคดะเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ถ้าดูดีๆ จะเห็นว่า Aveling ไม่ใช่แค่ดันสุ่มๆ แต่เหมือนสนามทดลองสำหรับปีศาจและ undead บางประเภทด้วย สำหรับตี้มุโคดะ พวกเขาค่อยๆ ชินกับจังหวะดัน แผนจะเป็นประมาณว่า เฟลเปิดพื้นที่เคลียร์ล็อตใหญ่ โดราจังบินโจมตีเสริม ซุยเก็บตก ยิงเวทพิเศษ เออร์แลนด์ช่วย support อธิบายข้อมูลมอน มุโคดะคอย support ด้วยอาหาร และตรวจของ drop ถึงจะเหมือนเดินเที่ยว แต่เลเวลและประสบการณ์ที่ได้คือก้าวกระโดดมาก ชั้นรองสุดท้ายคือบ้านของ Emperor Lich Lich ระดับราชันที่ควบคุมฝูง undead ทั้งชั้น ปาร์ตี้มุโคดะใช้ทั้งตราศักดิ์สิทธิ์ buff จากอาหาร และ damage เวอร์ของเฟล โดราจัง และซุย จัดการ Emperor Lich ได้ไม่ยากอย่างที่หลายคนคิด แต่ไฮไลท์ไม่ใช่การต่อสู้ครับ คือของ drop มากกว่า
Lich ทิ้งมงกุฎไว้ชิ้นหนึ่ง ซึ่งภายหลังมีการบอกใบ้ว่า มันเป็นไอเทมที่มีคำสาปและออร่าความตายขั้นอันตรายระดับของหายนะ มุโคดะในตอนนี้ยังไม่รู้ทั้งหมด แต่สำหรับคนอ่านนี่คือธงใหญ่ว่าดัน Aveling ทิ้งของอันตรายไว้ให้เรื่องลุกลามต่อได้อีกเยอะ ชั้นสุดท้ายคือสนามของ Hydra มอนสเตอร์งูยักษ์หมายหัว โดนตัดหัวแล้วงอกใหม่ได้ พิษรุนแรงจนเมืองธรรมดารับมือไม่ได้ ใน Data Aveling Hydra คือต้นเหตุหลักที่ไม่มีใครเคลียร์ดันนี้ได้สักที แต่พอเจอทีมมุโคดะ เฟลมี damage ที่ทะลุการฟื้นตัว ซุยสามารถโจมตีแบบกัดกร่อน โดราจังเสริม damage จากอากาศ ของเทพช่วยให้ทุกคนแทบไม่กลัวพิษ การต่อสู้ที่คนยุคนั้นคิดว่าเป็นบอสโคตรนรก เลยจบแบบเร็วกว่าที่คาดมาก ในนิยายยังมีตอนสั้นเล่ามุมมองของ Hydra เองด้วย ที่ทำให้ฉากนี้ทั้งฮาและน่าสงสารไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ประมาณว่าอยู่ดีๆ ก็โดนพายุลูกทีมพระเจ้าถล่มจนไม่รู้ตัวว่าตายยังไง การพิชิตดัน Aveling ทำให้เกิดหลายอย่างพร้อมกัน มุโคดะถูกยืนยันฝีมืออีกระดับ ตอนโดลันคนอาจคิดว่าแค่ฟลุก แต่พอเคลียร์ Aveling ที่ สองร้อย ปีไม่มีใครทำได้ ชื่อเสียงของเขาและพวกเฟลเลยพุ่งขึ้นไปอีกขั้น ได้อาชีพ Cook อย่างเป็นทางการในระบบ status จากเดิมที่แค่คนทำอาหารเก่ง ระบบในโลกนี้ยอมรับแล้วว่า การทำอาหารของมุโคดะคือสายอาชีพจริงจัง ที่ส่งผลกับค่าพลังและ skill ในระยะยาว เลเวลของทุกคนพุ่งตามแผนเทพ เทพด้านสงครามอาวุธพอใจมาก เพราะมีผู้กล้าอีกคนที่เลเวลสูงพอจะไปยุ่งกับเรื่องใหญ่ระดับทวีปได้แล้ว กิลได้ผิวหนัง อวัยวะ Hydra ของจาก Emperor Lich ไปสร้างอาวุธเกราะระดับตำนาน เศรษฐกิจในเมืองก็ยิ่งโต และชื่อของ Aveling ก็ถูกจารึกว่า ดันเจียนที่ถูกมุโคดะเคลียร์แล้ว แล้วมีอีกอย่างที่โคตรสำคัญแต่หลายคนมองข้ามไปครับ ก็คือหลังจบดัน Aveling เนี่ย status ของมุโคดะโดนระบบโลกอัปเดตครั้งใหญ่ ก่อนหน้านี้ช่องอาชีพของเขาจะมีประมาณว่า คนที่ถูกลูกหลงมาต่างโลก กับนักผจญภัยเท่านั้น แต่หลังเคลียร์ดันเสร็จ ระบบใส่คำว่า cook หรือคนทำอาหารเพิ่มเข้ามาแบบเป็นทางการ พูดง่ายๆ คือโลกใบนี้ยอมรับแล้วว่า มุโคดะไม่ได้เป็นแค่คนถือถุงซูเปอร์มาร์เก็ตเดินตามเฟลไปเรื่อยๆ แต่เป็นเชฟต่างโลกระดับอาชีพ ที่เปลี่ยนทั้งดันเจียน เมือง และแม้แต่เหล่าทวยเทพด้วย skill ทำอาหารของตัวเองจริง ๆ ไม่ใช่แค่ตัวประกอบสายขำอีกต่อไปแล้วครับ สรุปความสำคัญของเมืองและดันเจียนนี้แบบเนื้อๆ คือเป็นสนามปั้นเลเวลของมุโคดะ ผ่านตราศักดิ์สิทธิ์และดันสาย undead แสดงให้เห็นว่าพลังของปาร์ตี้มุโคดะอยู่คนละเลเวลกับโลกใบนี้ ดันที่ไม่มีใครเคลียร์ได้ สองร้อย ปี กลายเป็นทริปเคลียร์ดัน plus ทริปกินเที่ยวไปในตัวด้วย โยนไอเทมอันตรายเข้าสู่เนื้อเรื่อง อย่างมงกุฎของ Emperor Lich ที่ทำให้รู้ว่าของ drop ในดันไม่ใช่แค่ของขาย แต่บางชิ้นคือระเบิดเวลาที่รอวันปะทุ ทำให้เห็นมิติใหม่ของตัวละครรอบๆ ทั้งเออร์แลนที่ตามมาคลั่งมังกร นาเดีย guild master สายดุ และทีมเก่งๆ อย่างเฟโอโดรา Aveling เลยไม่ใช่แค่ดันหนึ่งที่ผ่านทาง แต่เป็นดันเจียนที่เชื่อมระหว่างช่วงท่องเที่ยวทำอาหาร ไปสู่เส้นทางผู้เล่นตัวจริงของโลกใบนี้ ของมุโคดะอย่างชัดเจน และที่สำคัญหลังข่าวมุโคดะเคลียร์ Aveling กระจายไป ฝั่งเบื้องหลังทั้งราชสำนัก กิลด์ใหญ่ และแม้แต่พวกฮีโร่ที่ถูกอัญเชิญมาครึ่งก็เริ่มมองชื่อของเขาแบบต้องจับตามองมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะอยู่ดีๆ ก็มีชายแปลกหน้า ที่พาสัตว์ระดับตำนานมาปั่นดันเก่าแก่ของประเทศจนแตกในทริปเดียว ทำให้ Aveling กลายเป็นเหมือนสัญญาณเตือนว่า จากนี้ไปเส้นเรื่องของมุโคดะ จะไม่ใช่แค่สายกินเที่ยวชิวๆอีกต่อไปแล้ว แต่กำลังจะค่อยๆ ซ้อนทับกับเกมการเมืองระดับชาติ และแผนใหญ่ของเหล่าเทพทั้งหลาย แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้อีกต่อไป ถ้าใครชอบการเจาะลึกเมืองดันเจี้ยนแบบเนื้อๆแบบนี้ คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ ว่าอยากให้ผมไปขุดดันไหน หรือเมืองไหนในสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลกต่อ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ กด Subscribe Aniverse Channel พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปเจาะลึกเนิร์ดๆในตอนต่อๆไป แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ